คลิปนี้เรามาทำเมนูเอสเพรสโซ่ปั่นด้วย Moka pot สูตรนัวๆของร้านเฮียกันนะครับ ไปเริ่มทำกันเลย รอบนี้ลูกค้าสั่งเอสเพรสโซ่ปั่น สาม แก้วนะครับ เฮียจะใช้หม้อบิก้าไซส์สี่ cup ในการทำ เพราะอยากกลั่นน้ำกาแฟออกมาให้ได้รสชาติเข้มข้นหนัก แล้วก็หอมมากที่สุดนะครับ เมล็ดกาแฟที่เฮียเลือกใช้จะเป็นโรบัสต้าจากระนอง blend กับอาราบิก้าจากเชียงรายนะครับ
นี่เหมือนเดิมแก้วนึง
ได้ครับ
เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวสักครู่นะ มีอีกสามแก้วนะแป๊บนึงนะค่อยมาก็ได้
เลยสามแก้วเลย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
สูตรนี้เฮียเลือกใช้เบอร์บดเบอร์หนึ่งนะครับ เป็นเบอร์บดความละเอียดระดับเครื่องชงเอสเพรสโซ่ แต่มีข้อควรระวัง ควรใส่แผ่นกรองกาแฟทุกครั้งนะครับ ระหว่างที่รอกาแฟเดือด เรามาเตรียมครีมเหลวกันนะครับ สูตรนี้จะใช้ครีมเหลวที่ หกสิบมิลลิลิตร ทั้งสามแก้วนะครับ จากนั้นเรามาเตรียมหม้อกาแฟสำหรับเมนูต่อไปกันเลย เมนูต่อไปจะเป็นเอสเพรสโซ่เย็นหนึ่งแก้ว แล้วก็เอสเพรสโซ่ปั่นหนึ่งแก้วนะครับ ตอนนี้กลิ่นกาแฟหอมๆของหม้อบิก้าออกมาแล้ว แต่เราเตรียมโถปั่นกันเลย สำหรับในครั้งแรกเฮียจะปั่นสองแก้วพร้อมกันเลยนะ จะใช้นมข้นหวานอยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร จากนั้นใส่น้ำตาลอ้อยบดละเอียด สองช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำกาแฟสำหรับสองแก้ว สองร้อยมิลลิลิตร จากนั้นเทครีมเหลวแก้วละ หกสิบมิลลิลิตร ที่เราได้เตรียมไว้เลย เป็นไงบ้างครับกาแฟปั่นร้านเฮีย น่ากินไหม ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ หรือว่าใครสนใจอุปกรณ์กาแฟ ก็แวะไปดูได้ที่ Facebook Number สามสิบหก นะครับ เริ่มปั่นแก้วที่สามกันเลย จะใช้นมข้น สามสิบมิลลิลิตร ครีมเหลว หกสิบมิลลิลิตร น้ำตาลอ้อย หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ สำหรับหนึ่งแก้วจะใช้น้ำกาแฟเข้มข้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร สูตรนี้ใช้น้ำแข็งพูนแก้วแค่เล็กน้อยนะครับ แก้วที่สามตามมาแล้วจ้า เอสเพรสโซ่ปั่นพร้อมเสิร์ฟจ้า
ร้อยยี่สิบบาทจ้าแก้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เมนูเอสเพรสโซ่เย็นจะใช้ครีมเหลวอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นมสด ห้าสิบมิลลิลิตร นมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร น้ำกาแฟ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร เพราะลูกค้าประจำคนนี้เขาชอบกินเข้มนะ ใส่โลโก้เพื่อเพิ่มมูลค่า เอสเพรสโซ่เย็นพร้อมเสิร์ฟจ้า